ที่เมืองจีนนะ เด็กชายคนหนึ่งอายุ9 ขวบ พ่อแม่ก็ฐานะดี จึงมีชีวิตที่สะดวกสบาย ร่างกายก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเด็กก็ บ่นว่าปวดท้อง แต่ว่าอาการปวดท้องนี้ก็เป็นหายหาย แล้วเป็นงี้มาเดือน2 เดือนได้ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย เด็กก็ร้องว่าปวดมากเลยปวดท้องรุนแรง แถม ปัสสาวะมีเลือดด้วย โอ้พ่อแม่นี่ตกใจมากนะ รีบพาส่งโรงพยาบาลทันทีเลย หมอเอ็กซเรย์นั้นก็พบว่า พบ ก้อนนิ่วนะ ที่ไตนะ และเยอะมากเลย ถึง56ก้อน แต่ว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยนะ ผ่าตัดโดยใช้กล้องส่องเนี่ยมันก็เลย ไม่ ยุ่งยากมาก แล้วหมอเก่งนะ เอานิ่วนะทั้ง56ก้อนนี่ ออกมาจากไตได้ แล้วก็ เอามาเรียงให้ พ่อแม่ดูนะ ก็ถ่ายภาพไว้ด้วย โอ้ก้อนนิ่วในไตนี่ สีเทานะดำ บางก้อนนี่ก็ใหญ่นะ คิดว่าประมาณ1 เซนได้ แต่ก้อนเล็กๆก็ ประมาณสักมิล2 มิลเนี่ย ที่มันน่าตกใจคือว่า จำนวนของนิ่วในไตนี่มันเยอะจริงนะ ทั้งที่เด็กก็อายุไม่มากแค่9 ขวบ หมอเรียก พ่อแม่มานะ แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าเนี่ย การที่ลูกชายเนี่ยมีนิ่วในไตเยอะเนี่ย มันแสดงว่า ลูกกินอาหารที่ไม่ค่อยถูกสุขลักษณะเท่าไหร่ และก็ คงจะมีการนะให้แร่ธาตุที่มากเกินไปด้วยโดยเฉพาะแคลเซียม นะ แคลเซียมที่ให้มากเกินไปเนี่ยมันก็ ไปเกาะ ไปสะสมตามอวัยวะต่างๆรวมทั้งในไตด้วย แล้วก็ ที่สำคัญคือ เด็กไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย พอหมอ วินิจฉัยแบบนี้นี่แม่นี่ซีดเลยนะ เพราะว่า สิ่งที่หมอพูดเนี่ย นะ มันจริงเลยนะ แล้วก็เป็นฝีมือของแม่ซะเยอะเลย แม่บอกว่าเนี่ย ชอบให้ลูกกิน นะ อาหารเค็มๆแล้วก็เนื้อสัตว์เยอะๆอยากให้ลูกโตไวๆแข็งแรง แล้วก็อาหารที่นิยมให้ลูกกินนะ ก็เป็นอาหารที่ลูกชอบทั้งนั้นแหละ เฟรนช์ฟรายฮอทดอกไก่ทอดแถมน้ำอัดลมอีก เรียกว่า ให้กินเป็นประจำเลย ก็ต่อเนื่องยาวนาน เพราะลูกชอบเนี่ยแล้วก็เป็นของดีนะ มีเนื้อนะ ทำให้เชื่อว่าทำให้ร่างกายนี้แข็งแรง และยิ่งกว่านั้นเนี่ย แม่นี่อยากให้ลูกสูง ไวๆนะ ก็เลยอัดแคลเซียมเข้าไป แคลเซียมนี่มัน ปรากฏว่า มันมากเกินไปนะ กลายเป็นโทษ นะเกิดนิ่วขึ้นมา อันนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าแคลเซียมที่มันเกาะตาม ผนังหลอดเลือดเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหน นะโดยเฉพาะจะเป็นหลอดเลือดหัวใจเนี่ย เรื่องเป็นมากนะกับ คนที่มีอายุหรือว่าผู้ใหญ่นะที่ กินพวกอาหารสัตว์อาหารเนื้อสัตว์เป็นเยอะๆนะ และยิ่งกว่านั้นเนี่ยแม่ก็ไม่ค่อยให้ลูกได้ออกกำลังกายด้วย ก็คงอยากจะให้ลูกเรียนหนังสือเต็มที่นะตามภาษา แม่พ่อที่มี อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดี ก็ต้องเรียนเยอะๆให้ได้คะแนนสูงๆเข้าโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยที่มีชื่อ และ เด็กก็คง ชอบด้วยนะ ที่ไม่ได้ออกกำลังกายเพราะว่า เวลาส่วนหนึ่งก็หมดไปกับ เล่นมือถือ เล่นแท็บเล็ตหรือไม่ก็ เล่นวิดีโอเกม นะ ก็เลยเป็นว่า เด็กเนี่ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย สุดท้ายเนี่ย ก็ทำให้เกิดปัญหา นี่คงแค่เป็นปัญหาเดียวนะนิ่วในไตนะยังไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรอื่นอีกหรือเปล่า เพราะว่า ลูกเนี่ย นะ อ้วน นะ น้ำหนักเกิน ต่อไปก็จะมีปัญหาตามมา เบาหวานโรคหัวใจ แค่นิ่วในไตเนี่ยมันก็น่ากลัวแล้วนะ56ก้อนเนี่ย อันนี้มันก็เป็นข่าวที่ สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนจีนมากเลยนะ เพราะว่าคนจีนจำนวนมากเนี่ยเดี๋ยวนี้ฐานะดีแล้วก็รักลูกมาก อยากให้ลูกโตไวๆอ้วนท้วนสูงแล้วก็ เรียนเก่งๆนะ ก็เลย คงใช้วิธี ไม่ต่างจากแม่คนนี้ อัดด้วยอาหาร ที่มีเนื้อสัตว์เยอะๆและจะให้ลูกกินเนื้อสัตว์เยอะๆเนี่ยก็ต้องเป็นอาหารที่ลูกชอบ และลูกเนี่ยจะชอบอาหารอะไรนะถ้าไม่ใช่พวก แฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายไก่ทอดฮอทดอกน้ำอัดลม ไอ้ของชอบพวกนี้เนี่ยนะ ข้อดีคือเด็กกินได้เยอะนะ แต่ข้อเสียคือว่ามันก่ออันตราย บางทีไม่ใช่รอให้ลูกโตซะก่อนนะ ลูกแค่9 ขวบนี่มันก็แสดงพิษภัยให้เห็นแล้ว การไม่ออกกำลังกายก็เหมือนกันนะ เด็กก็ไม่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเด็กชอบนั่งนั่งนอนนอนโดยเฉพาะ นั่งดูมือถือนั่งเล่นแท็บเล็ตนั่งดูโทรทัศน์ หรือว่านั่งเล่นเกมเนี่ย ชอบทั้งนั้นแหละเด็กนะผู้ใหญ่ก็ชอบ แต่สุดท้ายก็ไปว่าไอ้ของที่เด็กชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารก็ดี หรือว่าการไม่ออกกำลังกายก็ดีมันกลับเป็นโทษนะกับตัวเด็ก ไอ้ของที่เป็นอันตรายกับเราเนี่ยนะจริงๆมันไม่ใช่อะไรอื่นนะก็คือของที่เราชอบนั่นแหละ นะ ของที่เราชอบหรือของที่ถูกใจเราเนี่ย ที่จริงเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากกว่าของที่ไม่ชอบนะของที่ไม่ถูกใจ เพราะว่าของที่ชอบเนี่ยของที่ถูกใจเนี่ยเราก็มักจะเข้าหา ยิ่งเข้าหาด้วยการเสพด้วยแล้วเนี่ยยิ่งแย่เลย ถ้าหากว่าเข้าหาด้วยการกระทำเนี่ยก็ยังพอว่านะ เช่นชอบออกกำลังกายชอบทำสวนชอบวาดรูปเนี่ย อันนี้เนี่ย ผลเสียมันน้อยกว่า ของชอบที่ ได้มาด้วยการเสพนะ เช่นอาหาร นะหรือว่าความบันเทิง นะ เกมออนไลน์นี่ก็ถือว่าเป็นการเสพชนิดหนึ่งนะ ไอ้ของชอบเนี่ยถ้าหากว่าเรา เกี่ยวข้องกับมันด้วยการเสพเนี่ย อันนี้จะเป็นอันตรายมากในระยะยาวจะเกิดโทษ นะ ไอ้ของที่ไม่ชอบเนี่ยของที่ไม่ถูกใจเราเนี่ยไม่ค่อยเป็นอันตรายเท่าไหร่เพราะว่า เราไม่ค่อยอยากยุ่งกับมันอยู่แล้ว ไอ้ที่อยากยุ่งอยากเสพมากๆคือของที่ชอบของที่ถูกใจ และนี่ก็เป็นปัญหาไม่ใช่เฉพาะเด็กนะผู้ใหญ่ก็เป็น นะ ยิ่งทำงานเยอะๆไม่มีเวลาจะกินอาหารก็ต้องไปกินอาหารพวกฟาสต์ฟู้ด นะมันเป็นอาหารที่อร่อยนะแล้วก็ถูกใจถูกปาก แล้วก็ไม่ใช้เวลานานทำงานไปด้วยกินไปด้วย ทำงี้บ่อยๆทำงี้ทุกวันเนี่ยเป็นปีๆนี่ร่างกายแย่นะอวัยวะบางส่วนที่สำคัญสำคัญก็พังนะ โดยเฉพาะหัวใจนะ ไม่ใช่แค่ ตับหรือไตเท่านั้น ให้การออกกำลังกายก็เหมือนกันนะ ไม่มีใครชอบอ่ะ นั่งนั่งนอนนอนดีกว่า แต่ถ้านั่งนอนนอนนอนหรือสบายมากไปนี่อันตรายนะ แม่เนี่ยอยากจะให้ลูกโต แต่ว่าวิธีที่แม่ใช้คือทางลัดนะคือให้กินแคลเซียมเยอะๆนะให้กินวิตามินมากๆสุดท้ายเป็นยังไงนะ ที่จริงทางมันมีทางที่ดีกว่าคือออกกำลังกายแต่มันไม่เร็วให้ผลไม่เร็ว มันให้ผลช้า แถมเด็กไม่ชอบด้วย แต่ถ้าว่าพ่อแม่เนี่ยพยายามเกลี้ยกล่อมนะให้ลูกได้ออกกำลังกาย ก็มันจะช่วยได้เยอะเลย และอันนี้ก็ไม่ใช่เป็น เรื่องที่ดีสำหรับเด็กเท่านั้นนะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะออกกำลังกาย ไม่ชอบหรอก แต่ว่า ถ้าออกบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นผลดี ไอ้ของที่ไม่ชอบไม่ถูกใจเนี่ยบางครั้งมันถูกต้องนะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเกี่ยวข้องกับมันสม่ำเสมอ ในทางตรงข้ามเนี่ยของที่ชอบของที่ถูกใจเนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่ถูกต้องนะ โดยเพราะถ้าหากว่า เสพไปนานๆนะ ไม่รู้จักความพอดีเรียกว่า ไม่รู้จักประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องถามตัวเองนะว่าของที่เราชอบของที่ถูกใจเราเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราเสพไป มากเกินไปหรือเปล่านะควรจะเข้าหา สิ่งที่ไม่ชอบสิ่งที่ไม่ถูกใจแต่มันถูกต้องบ้าง นะมันจะเป็นประโยชน์นะต่อชีวิตของเรา อันนี้ไม่ใช่เพราะการออกกำลังกายหรือการกินอาหารอย่างเช่นผัก ผลไม้เท่านั้นแต่รวมไปถึงการปฏิบัติธรรมการเจริญสติด้วย เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายานามาทายานามันทนายานาวิภูสนายะ วะเทวาอิมาสกายาสัจจิติยายาปนายาวิหิงสุปรัตติยา มัจจริยานุคาหายะ อิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนัง ปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาภาสุวิหารโรจาติ